ไม่ให้เกินครึ่งเซนนะครับ สวัสดีครับผมจี PS2 Autoglass เชียงรายนะครับวันนี้มาดูรีวิวติดฟิล์มกรองแสงนะครับ Hi-Kool Ceramic นะครับ Black Knight นะครับคันนี้ลูกค้าติดเป็น3เบอร์นี้นะครับผม CM 35 20 แล้วก็ 05 ความเข้มก็คือเป็นบานหน้าก็คือความเข้มประมาณ 50% นะครับแล้วก็ประตูคู่หน้าเนี่ย20 เป็น 60 แล้วก็รอบคันหลังเนี่ยเป็น CM 05 80% นะครับเนี่ยครับคือรถ4ประตูเนี่ยหรือว่ารถแคปเนี่ยเราก็สามารถติดเซตนี้ได้นะครับเซตนี้ก็คือสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวในเซตหลังแล้วก็ขับขี่ง่ายนะครับกลางคืนนะครับประตูคู่หน้าก็คือเป็นประตูนี้นะครับซ้ายขวาเนี่ยติด 60% ก็คือความแตกต่างก็คือมันจะอย่างบางมุมครับมุมนี้มันจะมองเข้าเห็นอยู่นิดนึงครับเนี่ยครับเห็นลางๆเห็นโซนกระจกด้านหน้านะครับส่วนมุมหลังประตูหลังเนี่ยมันจะมองเข้ายากครับในกรณีที่เราเอาวางของหรือว่าเราเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับเวลาเราไปจอด รถตามห้างหรือตามที่ต่างๆนะครับผมเรามีของมีค่ามีกระเป๋าเราไม่อยากให้คนด้านนอกเห็นนะครับ มันจะมองเห็นในบางมุมนะครับว่าติด60กับ80เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแบบว่านิดเดียวแทบดูไม่ออกนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าประตูคู่หน้าเนี่ยครับมันจะใสกว่านิดนึงนะครับเนี่ยครับมันจะเห็นทะลุไปกระจกหน้านะครับแต่ส่วนบานหลังเนี่ยมันจะไม่เห็นทะลุนะครับส่วนบานหลังเป็น CM05 ก็คือ80เนี่ยก็คือมองเข้าไม่เห็นนะครับ เรามาดูด้านในรถนะครับด้านในรถนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับระหว่าง CM 35 บานหน้านี่นะครับบานหน้า35แล้วก็20ประตูแล้วก็3บานหลังเนี่ยครับเป็น05นะครับข้อดีของการติดตั้งแบบนี้ก็คือ สำหรับการใช้งานในต่างจังหวัดหรือว่าสำหรับคนที่ต้องการฟิล์มมืดให้ความเป็นส่วนตัวแต่ว่ายังอยากขับสบายอยู่นะครับแนะนำเป็นเซตนี้แต่สำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับผมแนะนำเป็นประตูคู่หน้าก็คือติดวอน80ได้เลยนะครับผม Hi-Kool Ceramic รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นใหม่ที่สุดนะครับมันจะมีอยู่2ฝั่งนะครับคือเป็นรหัส CT กับรหัส CM นะครับรหัส CT ฝั่งนี้ก็คือมันจะมีความเงาก็คือมีค่าสะท้อนแสงนะครับเนี่ยครับติดมาฟิล์มมันจะออกติดเงาบางมุมนะครับเนี่ยครับ 13% 14% แต่ส่วนรหัส CM เนี่ยครับมันจะมีค่าสะท้อนแสงที่มันต่ำกว่านะครับส่วนเปอร์เซ็นต์การลดความร้อนเนี่ยครับไม่ค่อยหนีกันครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การลดความร้อนก็2รุ่นนี้ก็คือ ใกล้ๆกันครับไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ช่างติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรานำรถมาจอดด้านนอกเพื่อเดี๋ยวรอส่งมอบให้ลูกค้าอันนี้นำมาถ่ายรีวิวให้ คุณผู้ชมท่านอื่นๆเป็นไอเดียแนวทางในการเลือกความเข้มฟิล์มนะครับว่าเราจะเลือกความเข้มเท่าไหร่ดีนะครับผมว่าติดฟิล์มแบบนี้เราควรเลือกความเข้มเท่าไหร่ในรถเก๋งรถกระบะรถ4ประตูรถ SUV อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ติดตั้งเสร็จมันจะมีกระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่ก็คือดึงทิ้งได้นะครับ2วันเราใช้ไว้เอาไว้ซับน้ำนะครับแล้วก็โลโก้ฟิล์มนะครับมันจะมีโลโก้ฟิล์มเนี่ยครับอันนี้คือ Hi-Kool Ceramic โลโก้พวกนี้นะครับ ยี่ห้ออื่นๆ สมมติว่า เวลาเราติดตั้งฟิล์มไปเนี่ยช่างลืมลบให้แล้วเรารำคาญนะครับ เราสามารถใช้น้ำยาล้างเล็บนะครับ แล้วก็ชุบกับเอาเทใส่ทิชชู่นะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เช็ดลบทิ้งได้เลยนะครับผม ครับมาดูในส่วนของฟิล์มการติดตั้งฟิล์มขอบประตูนะครับผมการติดตั้งขอบประตูนะครับ ช่างที่ร้านก็จะติดฟิล์มแบบชิดขอบนะครับ ก็คือเว้นฟิล์มในระยะฟิล์มเนี่ยครับไม่ให้เกินครึ่งเซนนะครับ ถ้าเป็นหลายๆที่หรือที่อื่นเขาอาจจะเว้นเยอะหน่อยเป็นเซนนะครับ เวลาเราเลื่อนกระจกลงมาเนี่ยครับมันจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ส่วนโลโก้พวกบานประตูเนี่ยครับของทางร้านเราช่างจะลบทิ้งนะครับผมเพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะเกะกะขวางทางลูกค้า อย่างเช่น อย่างตัวนี้ครับเราอาจจะเหลือไว้ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ถ้าลูกค้ารำคาญก็สามารถเช็ดได้นะครับ เพราะว่าเลื่อนกระจกขึ้นเนี่ยครับโลโก้ตัวนี้มันจะอยู่ด้านบนนะครับยังไม่ขวาง แต่ถ้ามาอยู่ตรงกลางเซตบริเวณนี้มัน จะขวางเกะกะด้านหน้าเวลาเราขับรถนะครับ เราหันซ้ายหันขวานะครับ โลโก้พวกนี้มันจะแบบว่าขวางตาเรานะครับผมเราสามารถเช็ดทิ้งได้นะครับผม